สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้มาฉลองปีใหม่ครับ อากาศเย็นตะกิดยับหนาวแหละบ้านเรา อ้าว มากินกันบ้านเราครับ มาเลี้ยงกันบ้านเรา มาเลยครับพี่น้อง
ไอ้บ้ามึงตอน
รสชาติหรอยนะครับ กันเองกันเองนะครับ ปีใหม่ครับ ฉลองปีใหม่ครับ หารสองครับ ระหว่างไอ้บ่าวกับไอ้น้อง บ่าวหักราคายางดู ปีหน้าหักปีหน้า อันนี้นี่จ่าแปบครับ นี่จ่าแปบนั่งอยู่ เสียปัญหา จ่าแปบ นี่ลี่ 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 นี่ อะไร อะไร นี่มันนี่อะไร เขาเรียกกินกุ้งอะลี่ ลี่กินกุ้งอะลี่ กินกุ้งอะ
ที่เคยมีแต่ว่า
บอกไอ้บ่าวมันจำใบโยเลยน้อง กันแรกแล้ว
ไม่ อีน้องใจตัก
นี่จำใบโยหน่อยแหละ ทำไมมันแหละ ลำบาก ทำไมมันนั่น
แกะไหม
แล้วแต่ ถ้าแกะถึงไหม ไม่น่าจะมาก อันนั้นมันเป็นสนึบใช่ไหม
ใช่เหรอ
ลองแกะเลยนะ
อิ่มหนำสำราญครับพี่น้อง
ต้นเนื้อ
นะครับ
ไม่เม็ดเลยนี่
จัดปีใหม่ครับ ฉลองปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่นะครับพี่น้อง
อันนี้ได้เยอะ
ฉันกันก่อนวันนี้ครับ
ใช่ วากาเมะอยู่ไหน
กินกันก่อนนะครับพี่น้อง กระนัวยิงไม่หยุดเลย
อันนี้ไว้นะครับ กินข้าวเจ้าก็ได้แล้วนะ
กินปีใหม่ครับพี่น้อง
กินวันไหนวันนั้น
น้ำจิ้มสุกี้
กี้ยังได้ไหม
เอาใส่ลงไปเลยนะ ไหนผงวิเศษ
ไม่พอได้เลย เดี๋ยวมันจะจืดไป
ว่าจ้ามาเท่านี้กินไม่ได้นะครับ กินประมาณ <laughs> พันกว่าๆ เกือบ 2,000 ครับ พี่บ่าวตั้งตรงมาเลยนี่
2,000 เอง
2,000 เองนะครับ เที่ยวนี้นะครับ รอบนี้
ที่จริงซุปหม่าล่าที่บ้านยังอยู่ จะขอน้ำซุปมันนะ
หม่าล่าก่อนห้องไปนอน จริงๆ เนาะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกๆ ท่าน สวัสดีครับ